สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ออกไห้ออกหน้าเด้อมื้อนี้ ออกหน้ามาขุดจิหล่อพี่น้อง จิหล่อ มาขัวกินเที่ยงพี่น้องจิหล่อกะ อ่ามีบ่หลายเนาะขวยบ่ค่อยมีปานใดพี่น้อง ขุดได้แต่แถวเดินเที่ยง มาขัวจิหล่อกินข้าวเที่ยงกับก้อยกับปอมพี่น้องเอ้ยพอจอนได้กับปอม กามาแต่บ้านเนาะสองโตก็สิมาก้อยกินข้าวเที่ยงอยู่เที่ยงไห้เที่ยงหน้าพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังขัวจิหล่อกับแมงข้ามก่อนพี่น้องเอ้ย แมงข้ามก็ได้อยู่ห้าหกโตเนาะขัวตื่มกันกับจิหล่อ นี่สิเป็นหน่อไม้ต้มพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ไหลสะพอนต้มไว้ ไว้เมื่อกินกับ ป่นกบป่นปลาเนาะอยู่บ้าน เพิ่นว่าไปหาหอบเบิดเบิดห่วยเนาะบ่ได้ นี่พี่น้องกับปอมเขากัน จอนปิ้งมาแต่เช้าพุ่นเนาะ เดี๋ยวอุ่นอีกรอบพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันสุกปานใดเนาะเดี๋ยวปิ้งค้างอีกจักหน่อย ที่หล่อกับมันคักยามนี่พี่น้องเอ้ยไข่เต็มท้อง จะกินข้าวเที่ยงแล้วสะพอนจะไปหาขุดต่อเนาะ นี่บจรขุดอยู่ตามเดินเทียงใกล้ๆพี่น้องบ่ได้ไปหาไกล
คนไกลให้งมีคนออกเขาก็
บ่มีขวยบ่ อืมหาขุดเลาะตามหน้าแล้วสิ พอได้เมื่อกินแรง นี่บจรไปขุดแป๊บเดียวพี่น้องเสียมก็บอกค่อยดีเนี่ย แห้งเลย อุ่นปิ้งกับปอมต่อ โอ้ถ่านกระแดงจริงครึ่งพี่น้องเลย ถ้าผ่อนใส่เต็มเตาเลยเห็นต้มหน่อไม้ ตอนนี้กับปอมกับปิ้งเรียกอะไรพี่น้องก็สิมาทำการฝักเนาะมาเนี่ย ปอมยำนี่กับมันใช่ไหมกับปอมกา อืมปิ้งแห้งโพดเป็นโค
ว้าวพอดัง คนจะตกแหงจากเบิ่งคือแดดฝนนี่เดียว
อืมมันเลยนะ
ตกหามทางเมืองก็
ได้ดอก
เดี๋ยวตำผักแล้วก็ตำเอาอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องตำให้มัน นั่นเนาะ
ผู้ได้ผู้ตอนใหญ่ปิวไปสบายดีเด้อพี่น้อง
ตำให้มันนุ่ม
แซ่บแต่บาดคอยาวๆมันคามมันแข็ง คายที่
ผักแห้งไรมันกระเด็นพี่น้อง ใส่โคกโอ้โคกอะโคกแตก
เฮ้ยกดอ่ะ
ใส่พอดีเอาตัวนี้ละ มาตามอีกทีหนึ่งพี่น้อง
เบิ่งคือวันที่ตกยุ่งเนี่ยบัง ทั้งแดดทั้งคนมือ
จิรอเขาก็ใส่อีกถ้วยน้อยหนึ่ง มันนะจิรอกะ ป่นกระปอมมันก้อยกระปอม
เออ พอแล้วตำเออยังมึงบ่เข้าบ่
เดี๋ยวมันบอกเข้าเครื่องพี่น้องเลย
มาอยู่นาก็ประมาณนี้เลยเนาะพี่น้อง ตำเอาสำป่นนะ นี่แต่บักนาว
มีอะไรมาด้วย
เออสำนักก็พอแล้ว
ตอนนี้ก็แล้วแล้วพี่น้องอาหารเที่ยงเรา มีอ่าก้อยกระปอมพี่น้อง ก้อยกระปอมขวดจิหล่อเนาะ มีหนึ่งหมักบวบพี่น้อง อ่า มีข้าวเที่ยงกินข้าวบ่ายพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันอยู่เที่ยงไห้เที่ยงหน้า มาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกัน
สวัสดีเด้อพี่น้องสวัสดีอีกเทื่อนึง
ข้าวแม่เพิ่นก็ไม่ได้นึ่งข้าวไว้เนาะเนี่ยพี่น้องให้แน่แต่ซัพพอร์ตเพิ่น ยกมาแต่บ้าน
เอาจก จกมาตรง ก้นแม่ไข่แล้วป้อนนางน้อยนางน้อยมาแล้วบ่
เอาพี่น้องไหม พี่หล่อกำลังมันยามเนี่ย
ไข่
อืม
อืมให้ส่งแล้วมั้งหมูยังไง อืม
มิวกี้
น้องก้นจิหล่อป้อนพร้อม
มาป้อนน้องมิวกี้เพิ่นยังน้องมาทันตื่น
ตื่นแล้วเอกเอก
ตื่นแล้วบอกมาแล้วบอก
ส่องดู
มาเลย
มาเร็วตัวป่วนมา เด้อมิกกี้มาเด้อ กินไข่จิหล่อเด้อกี้ มาแล้วก็ปวดแล้วเพื่อนมันเพื่อนเขาก็ตื่นนอน ดังข้างข้างขึ้นคือฝนตกมันยัง พานาอย่าให้ฝนตกอ่ะบัดมือมาแล้วฝนตก ความกินมันทำเนี่ย
ทำเมื่อกี้มาหน้าเมื่อเดียวกับพ้นที่โต๊ะห้ามเลยพี่น้อง อืม
หิวนมแบบว่า มาเด้อ เอาเกมมาล่ะ มันมีหมกเกลือกินกับเนาะ
อืม เอาข้าวอ่ะ เอาลง วันนี้จ้าผู้ นี่จ้า จ้าไหม
ลมมาจอยมันจริง
เอาพอฟังข่าวมาสั่งแล้วเออ เออ เออ
มองก้นจีหรอ
จ้า ไปกินอ่า
โอ้ เตะตีนแม่
กินจีรอแม่ไข่นี่ นั่นนี่
ทุจ้าทุจ้านอกกล้องทุจ้าทุจ้าใหม่
ทุจ้า ทุจ้า
จ้าเออเห็นเมื่อกี้เห็นหน้ากินด้วย ยำ
นั่งลงนั่งลง
เอาเนาะ
รอแม่ไข่เมื่อกี้
โต๊ะน้ำมัน
อะไรวะอะไรเหรอ
เบะเบะเบะมากินด้วย
บ่
เอาตรงไหน
เออ
เอาก็ตื่นนอน
ช่วงปีอ่ะ
พอดีเปลี่ยนก็เปียกพอเปียก
ถ่ายเด้อถ่ายเด้อ
กินเทียนกระโต
ก็ที่ถ่ายให้กูให้ถ่าย
บวชแม่นอันนั้นนะเบะ
แก่กามแล้วเห็นอึดเพียง
เออ เอายากอ่ะ
มันมีไม้ยาวเนาะ นี่เราคอยมันก็หมักได้หนึ่งของบัว อ๋อก็เอาไม้ใส่ควันอีกระบึกวะ จำปื้อขึ้น เป็นตาเรื่อง
เป็นคนตุทำ
ฝนก็สิมา
อีนางเมื่อฝนตกหำแล้วแหละ เมื่อแล้วฝนมาตก เมื่อหัวยางนี่เด้เมื่อหัวมันไก่ทางที่เพื่อนอีกหอดมาย่างมาลงก็ลงเอา
ลงแหละมื้อเช้านี่ก็ยังลง
อุ้มไปนาง ลงบนทางขึ้นก็ลง ความน้ำที่ทางรถก็ลง
มื้อเช้านี่ก็ลง
พวกมึงเกือบหลุด
เลิกอยู่ใด
ดับคาน่ะอีกวันนี่
เบิ่งคือว่ามันอันน่ะ
ท่อต่ำหนึ่ง
ฮะ มามื้อนี้ก็ยัง ถ่วมท่อนี่ก็ท่อรถพอให้ก็ได้อ่ะ ต่ำ
ทางปื้อคือเกิดจะ
มา
ๆได้ผลมาเออ
กุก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 เลย
ลงเม็ดอ่ะ
เอ้ยตกแห้งมาจากอ่ะ บ่ตกหลายมื้อคืออาจสิบ่ตกมื้อมื้อเช้านี่แหละเนาะ มันตกลงไปเนี่ย
มึงก็ขึ้นอย่ามาเนี่ยนางมันฝนตกแล้วมันเปื้อนเด้อ เกี่ยวเข้า
น่ะแดดลายมือยังเปื้อนเปื้อนนะเว้ย
เออ
คืนละ
ตลาดนี่ก็ปวดเป็ดเราได้นี่บวมหมด
อืมแต่มันเอาเอา
นี่จะทิ่มลงตารางอ่ะ
อันนี้เนี่ย
นี่ลูกมันเหี่ยฮะ
อ่ะ
อืมอืมเฮ้ย
ไปไปไป
เปลี่ยนชิ้นเปลี่ยนช่อง
นี่เด้อไปในโต๊ะนี่เด้อ
มีไข่ที่นะ เห็นยังลูก <laughs> บ่เอาออกเห็นยังบ่ บ่เอาออก อย่า สั่นจนสั่น
ไม่น้อง
เอาผู้ใหญ่เอาออกให้แล้วมัน
เอาออกเลย
อยากเอาถ่านมันออกอืม
บ่ออกจะเราตกปล่องมัน
เข้าให้เข้าอีกนังน้อยบ่
จ้าแล้ว จ้าครับ
จ้าบ่เห็นหน้าเมื่อกี้ช้ำเมื่อคืนไปยืนไกลพวดเด้อ
นี่ก็เกิดใหม่ใช่ไหม
อืมอยู่ฮะลงฮะ
ยางขาดแล้ว
ฝรั่ง จะได้ภาพเมื่อกี้เมื่อไว้แล้วมัน
มันต้องทำ ต้องทำทางแล้วเกี่ย
ทำอะไรจะนเมื่อนี่บ่ได้ทั้งนั้นกับทั้งเนี้ย มันไกลอีก ทั้งนี้ก็ยาก
ใครก็
ยากยากน้ำก็เลิกเติมในหัว
ย่า ที่ต้ม
คือต้มก็ หมื่น โอ้ยว่าพื้นแปลงลายหรือจะปีนเนาะ อืม เพอกินข้าวเพียงแล้ว
แปลงแปลงเขาได้แล้ว
เอาคือเมือง
ต้มยังขนาดไม่จักที่มือ
อืมให้หัวมันที่มืดมาอีก เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็มืดเลย
ต้มมันบริบกพอน้ำทำถ้าก็พูดเออ
พอกระเทิน
พูดหยุบหยุบหน่อยหนึ่งค่ะ
จักว่าเมื่อผัดประทกทำไมกูยัก
ไป
บ่งมาเชื่อเดี๋ยวก็แจ้งเดี๋ยวก็มืด
พูด
ปกติแดดมากมืดมาก
นะฮะ
แห้ง
บอกให้แล้ว
เบิ่งห้องผ้า
เกี่ยวไปบ่ เกี่ยวรถปุ้ยเกี่ยวไปปุ๊บ
กินแม่ข้าวฮะ
ต้องคาคออีนางมัน อืมเอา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  ไก่ไก่ด้วยไก่ลูก
ลองมาผักตำรัตปูด้วย
ไก่ไก่ลูก
อะไรมากินในไว้นี่ พี่
อื่น
เอาไว้
อืมอืมอืม
อ๋อยังมากินคืนก่อน คืนก่อน คืนก่อน เอาซะเอาซะ
หายเลยเด้โอ้ยเรา
อย่าเพิ่งหยัดใช่
อย่าพาเอิ้นกินไว้กินมืดกัน
กินหักเลย
นั่งลงนั่งลง
เหลือปาก
นอกไป เออเต็มปากไม่ยังห่างแล้วบิวเกยค่ะ
นั่งลง
นั่งลง เอ้
โลก
อืม
า
เต็มปากเรื่องอ่าออกอะค่ะ เฮ้ยเฮ้ยฮ่าฮ่า
มื้อน่ะได้จะกินหยัง หักสลุดหลุดออก เออกินข้าวเที่ยงบักลายนึงเลยใกล้สีค่ำพัด
ยา
ใกล้สีค่ำพอละ คนอ่าน ไอ้หักหักเอาหลุด
นั่นดิ ที่พ่อแรกเขาเด้อไปเด้อ
เอาปากครับ
เต็มปาก มานะ
นี่จะแค่หน้า
ไว้ก่อน
แค่หน้ามันกินง่าย
ไว้ก่อน
อย่าเหรอพี่น้อง
เฮ้ย เฮ้ย ลงลง
โอ้ตอนนี้ก็กินข้าวแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยน้ำยา
ฝนก็มาแหละ
ยา
พอ ตกหำทางอีกที่แล้ว
ยา น้ำยาคน คน
ลาย่านฝนตกบ่
เออ
อือผู้ป้าแต่มาแห้งอะไรเนี่ย
โอ้ยตกน้ำ
ฝนตกหำทางแล้วพี่น้องเอ้ย
ก็จะแจ้งค่ะ
โอ้ อ่า คิดว่าเบิดฝนแล้วเนาะคิดว่าฝนสิบ่ตกแล้วจังพาลูกออกมา พาลูกออกมาหน้ามือเดียวกับฝนตกห้ามซ้ำ แต่ฝนตกเศร้าจังสิพาลูกเมื่อพี่น้องเอ้ยเมื่อตั้งห่วยจักสิเมื่อได้หรือบ่ โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่จอนก็สิขอจบคลิปเอาไว้สำนี้ก่อนเด้อมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดสั่นกระดิ่งให้บ่จอนนำเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮาสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง
ไปโค้งไปค่ะ